การทดสอบซิม สามจี ของ True นะครับ โดยใช้ Wireless Router bigpond เจ็ดจุดสอง มาดูความเร็วกัน เข้าสู่เบราว์เซอร์การทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ต ของระบุความเร็วนะครับ เจ็ดเมก กรุงเทพ ใส่รหัสการทดสอบ ทดสอบ เน็ตก็จะเริ่ม test speed ให้นะครับ รอแป๊บนึงครับ อยู่ระหว่าง ตอนนี้ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ มีใช้ สามจี นะครับ คือการ test สามจี จะไม่ได้ เจ็ดจุดสอง เมก หรือว่าเมกหนึ่ง สอง เมก สาม เมกเสมอไปนะครับ อยู่ในช่วงระหว่างเวลาที่เราการใช้งาน แล้วก็ผู้ใช้งานที่เครือข่ายจะถูกแชร์ไป ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เอ็ม บี พี เอส นะครับ ยังไม่ถึงเมก ก็คือประมาณเกือบเกือบครึ่งเมก อัปโหลดนะครับ อัปโหลดคือการส่งข้อมูลกลับไปที่สถานีสถาน สถานีฐาน อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวรอข้อมูลขึ้นก่อนนะครับ เน่าเลย นานแล้ววะเครือข่ายกำลังประมวลผลอยู่นะครับ ใจเย็นนิดนึง โอเค มาแล้วครับ คือวิ่งโดยถัวเฉลี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นจะไม่เท่ากันจะไม่มาตรฐาน อันนี้ผมอยู่ไกลเสาสัญญาณพอสมควรครับ มีคลื่นแค่ประมาณ สองขีดสามขีด คุยโทรศัพท์ยังเสียงยังขาดหายอยู่ แต่ด้วยเราเตอร์ของ bigpond ช่วยได้ก็เพราะมีเสาต่อภายนอก ทำให้สัญญาณเสถียรขึ้น วิ่งได้ดีขึ้น